วันนี้เป็นวันสอบธรรมสนามหลวง ระดับนักธรรมชั้นตรีทั่วประเทศ ในปีหนึ่งก็จะมีการสอบหนึ่งครั้ง ก็จะสอบก่อนออกพรรษาเพราะว่า เพื่อที่จะให้ พระสงฆ์สามเณรผู้บวชใหม่ได้มีโอกาสเข้าสอบด้วยวันนี้เป็นวันแรก ในการสอบที่สนามสอบแห่งนี้มีนักเรียนสอบ ไม่มากนัก แต่ว่า มองดูแล้วก็มีความตั้งอกตั้งใจในการสอบในการเขียน วิชาที่กำลังสอบอยู่ ที่นอนอยู่บนพื้นไม่ใช่มาสอบนะมาร่วมสอบมาร่วมสอบด้วย สามเณรที่เข้าสอบ ก็มีทั้งเณรตัวน้อยเณรตัวใหญ่ สวัสดีครับสามเณรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกำลังสอบวิชาอะไรครับเนี่ย
อืมนักธรรมชั้นตรีครับ
วิชาอะไรครับ
วิชากระทู้ครับ
วิชากระทู้เป็นยังไงวิชากระทู้ให้เขียนอะไร
ให้อธิบายสุภาษิตครับ
อ๋อเขาออกสุภาษิตเกี่ยวกับอะไรครับนี่ ออกอะไรครับปีนี้
ประพฤติ ประพฤติธรรมครับ
อ่าอ่านอ่านอ่านว่ายังไง อ่านได้ไหม
ครับ
อ่านว่ายังไง
ธรรมจารีสุขังเสติผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขครับ
สุภา ครับ เข้าใจความหมาย ไหมครับนี่
อืมเข้าใจ
คิดว่าเข้าใจความหมายอยู่เนาะ
ครับ
อธิบาย ชั้นนี้อธิบายเขาให้เขียนกี่กี่หน้าครับสามเณร ให้เขียนเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยเยอะครับ
เขียนกี่หน้าขึ้นขึ้นไป
สองสามหน้าครับ
เขียนสองหน้านะครับเขียนได้เยอะหรือยังครับตอนนี้
ยังครับ
ยังตั้งใจเขียนนะครับตั้งใจเขียน อ่าสามเณรหลายรูปนะครับกำลังเขียนโอ้เณร องค์นี้ก็กำลังคิดหนักอยู่นะครับไม่รู้จะเขียนได้หรือเปล่า โอ้ลายมือสุดยอดเลยนะครับเนี่ยโอ้กำลังเขียนลงในกระดาษร่าง นะฮะคือ การสอบธรรมสนามหลวงเนี่ยไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดพรรษานี่เณรตัวน้อยๆนี่ก็กำลังเขียน น่าชื่นใจนะครับมีสามเณรตัวน้อยๆมาเข้าสอบ นะครับที่นอนอยู่ข้างล่างนี่ไม่ใช่มาสอบนะครับไม่ใช่มาสอบ อ่านี่ก็กำลังตั้งอกตั้งใจในการเขียน นะครับ คือการสอบธรรมสนามหลวงนี่ส่วนมากก็จะ เน้น ให้เขียนเป็นข้อสอบอัตนัย ไม่เหมือนการสอบของทางโลกทั่วไปที่มีข้อสอบปรนัยเลือกตอบ นะครับเป็นข้อสอบที่ ฝึกฝนให้นักเรียนได้ ใช้วิชาความรู้ใช้ประสบการณ์ ในการร่ำเรียนมาฝึกหัดเขียน นะฝึกหัดเขียนเพื่อให้ มีความรู้ความเข้าใจในการที่จะนำหลักธรรมไปเผยแผ่ต่อไปเป็นขั้นต้น เป็นขั้นแรกเป็นก้าวแรกในการ เรียนวิชาทางพระพุทธศาสนาเพื่อจะเผยแผ่พระธรรมหลักคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดินพระครูประภัสธรรมคุณ ได้มาเป็นประธานในการเปิดข้อสอบธรรมสนามหลวงที่สนามสอบวัดบูรพา ทางนี้ก็เป็นหน่วยบริการน้ำปานะกาแฟ น้ำส้มน้ำอะไรมีครบทุกอย่างนะ ไม่มีแต่เครื่องดองของเมานะ มีแต่น้ำปานะสำหรับพระเณรที่จะ ฉันได้ดื่มได้ ในเวลาตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปเนี่ยคือฉันได้ตลอดน้ำส้มนะน้ำชากาแฟต่างๆ ก็ในงานสอบต่างๆก็จะมี หน่วยบริการน้ำปานะ ให้กับพระภิกษุสามเณรตลอดทั้ง ผู้มาร่วมงาน ได้ ฉันได้ดื่มกันเพื่อความสะดวกสบายในการ ช่วยงานนะให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรยากาศ สนามสอบทำสนามหลวงในชนบทก็จะไม่ค่อยคลึกครื้นเหมือนในเมืองแล้วก็ในช่วงสถานการณ์โควิด ก็จะไม่ หนาแน่นผู้คนที่จะมาเข้าสอบก็บางเบาไปสักนิดหนึ่ง ปกติทุกปีก็จะมีนักเรียนเข้าสอบเป็นจำนวนมาก ปีนี้ก็จะไม่ค่อยมากแต่ว่าก็ตั้งแต่ยี่สิบรูปเป็นต้นไปก็สามารถเปิดสนามสอบได้ นะก็ ผู้ที่จะเข้ามาบวชเรียนเขียนอ่าน ก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาสอบทำสนามหลวง นะเพื่อวัดความรู้ของเราเองเพราะฉะนั้นก็เชิญชวน ลูกหลานเยาวชน ที่สนใจในการศึกษาเราเรียนก็เข้ามาบวชเรียนเขียนอ่าน เพื่อจะได้นำหลักพระธรรมเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองแล้วก็เป็นการ วัดความรู้เพิ่มความรู้ทางพุทธศาสนาอีกด้วย